นะ แล้วเราจะทำให้ถูกยิ่งเครียดนะ อย่าไปติดกับคำว่าทำให้ถูกไง ถ้าเราติดกับเพราะว่าจะต้องทำให้ถูกอะจะยิ่งเครียด ตรงนี้มันมีโทสะ ใจมีโทสะ รู้ไปยิ่งถ้าใช้ใจมีโทสะภาวนาอย่างเงี้ย เครียดตายเลย นะ สบายสบาย อย่า วางมันลงไป ถูกผิด ช่างมัน ไม่ใช่ว่าต้องทำให้ถูกนะพี่วิ แต่ไม่จำเป็นแต่ว่าจะต้องทำให้ถูก ทำให้มันดี ยิ่งทำให้ถูก ทำให้ดีอ่ะ ยิ่งไม่ถูก นะ พอเข้าใจไอเดียผมไหม คือ
ต้องลองฝึก
อย่าไปว่าเราจะต้องเอาดี เอาดีไม่เอาไม่ดี นะภาวนานะ ภาวนา ให้แค่รู้ ให้รู้สึกอย่างเดียวพอ รู้สึกตัว จะดีไม่ดีช่างมัน แต่ถ้ามีความรู้สึกอะไรในใจอ่ะ รู้สึกไปเลย อ่านความรู้สึกในใจไปเลย นะ ถ้าเราไป ทำอย่างนี้แล้วถูก ทำอย่างนี้แล้วจะรู้สึกตัวไหม ไปวนอยู่กับเรื่องนี้ เราจะไม่ได้ภาวนาหรอก นะ แต่ถ้าใจตอนนี้มันเป็นยังไง ใจมันเครียด นะ ถ้าใจตอนนี้มันอึดอัดอย่างเงี้ย มันอึดอัด มันเครียดอยู่อ่ะ ตอนเนี้ย รู้ไปปัจจุบันเลย จิตมันเป็นอย่างนี้ ไม่งั้นเราจะเพิกเฉยปัจจุบันเราไป เครียดนะ พอแล้ว <laughs> พอแล้ว